I was petrified. Could never like <laughs> spend so many. You are back from outer space. <laughs> I just walking around now 'cause you are not welcome anymore.
คือจริง
Who <laughs> ตองไม่ทัน And I, oh no, not I. I will survive.
น้องไบร์ทจะไปร้องเพลงเหรอ
วันนี้เราจะร้องเพลงกันเหรอคะ
I will survive
<laughs> อ๋อ มาจากงานพรายเมื่อวาน โอ้คุณนุ้งอิงร้องได้นะ
ภาพนี้ก็จริงๆยังไม่มีใครเคยเห็นนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ตั้งแต่เลือกตั้งก่อนเลือกตั้งเป็นต้นมาเนี่ยนะ
ค่ะ เพราะทั้งสองท่านไม่ได้เจอกันเลย ใช่ไหมคะ เจอกันก็เวทีดีเบตพี่ยุทธแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันเลยค่ะ
ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เห็นนะ เพราะคุณลิงก็ไปเตรียมคลอดใช่ไหมแล้วดูเมื่อวานมีความหนุ่งหนิงนะ
ใช่ ค่ะ
แล้วหนุ่งหนิงคุย
ก็คุยนู่นคุยนี่กัน แล้วก็ยืนเต้นด้วยกัน
ดูสิ
ค่ะคุณพิธา แล้วเดี๋ยวดูท่าคุณนุ้งอิงนี่
มันก็ดูเป็นแบบคนรุ่นใหม่อะนะ
ค่ะ
มันต้องเข้าใจนะคือท่านผู้ชมจะไปคาดหวังแหม เนี่ยมาทำอย่างนี้ คือถ้าจะให้พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรท่านก็คิดเกินไปสักนิดหนึ่ง น้องไบร์ทเราคิดไม่ได้หรอกใช่ไหม ด้วยวัยวุฒิของท่านเนี่ยมันต้องเข้าใจท่านนะเหมือนกับผมไม่ไปทำนี้ผมก็ทำไม่ได้นะ มันประดักประเดิดอะ ลองนึกดูสิถ้าเกิดไปเป็น ใช่ไหม
ค่ะ
เกิดพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรไปถือธงแบบเนี้ย ใช่ไหม แล้วมีท่าแบบตะเกีย
เอาท่าอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันจะเป็นยังไงน่ะนะ ท่าตะกี้สิท่าตะเกีย
ท่าที่คุณพิธาเต้นนะคะ
ท่านผู้ชมลองนึกดู ถ้าเป็นหัวหน้าพรรคแคนดิเดตของอีกสองพรรคจะเป็นยังไงนะ แม้ท่านผู้ชมจะไปคาดหวังอะไรขนาดนั้นจะไปถามหา ใช่ไหม อ่ะ น้องไบร์ทไง ไหนอ่ะ
ค่ะ โอ้ยเพลง I Will Survive นี่เป็นเพลงประจำใช่ไหมคะของหลายๆท่านร้องก็สนุก
เอาละ
ตรงไหนก็สนุกเพลงนี้ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ ร้องกันได้ทุกคนแหละ I will survive Hey hey ได้แค่นี้แหละค่ะ
ฮะ ตามเขาเลยตามเขาเลย พี่ยังไม่ได้หรอกพี่ไม่ได้ภาษาอังกฤษ
I will survive hey hey ได้แค่นี้ค่ะ ใช่ไหม
ไม่หรอกไม่ใช่เลยฉันอยู่ได้ ตราบเท่าที่ฉันรู้วิธีที่จะรัก ฉันรู้ว่าฉันอยู่ได้เพราะต้องดำเนินชีวิตต่อไป
อันนี้คือคำแปลของ I will survive
ยังมีความรักไว้แจกจ่าย นี่ เราต้องสื่อความหมายฉันจะอยู่รอด คือ I will survive
I will survive
เฮ้เฮ้
อยู่ได้สบาย
อยู่ได้สบาย นี่ แม้ต้องใช้ความเข้มแข็งทั้งมวล เพื่อไม่ให้ชีวิตแตกสลาย
ค่ะ
พยายามอย่างหนักที่จะซ่อมแซมหัวใจที่แตกสลายอ้อ แล้วฉันก็ใช้เวลาหลายคืนเฝ้าเสียใจกับตัวเอง ฉันร้องไห้หนักมากแต่ตอนนี้ฉันเช็ดหน้าได้เธอเห็นแล้วดิเห็นแล้วดิฉันเป็นคนใหม่ เอ๊ะทำไมผมถึงไปคิดถึง อีกสองท่าน ฮะ
เออดูจะเข้า
น้องใบว่าไหม
ค่ะ
ผมไม่ได้พูดถึงนะท่านผู้ชมจินตนาการตัวเองว่าผมกำลังคิดถึงใคร ฉันไม่ใช่เด็กน้อยที่ถูกโซ่ตรวนขึงไว้ ให้คอยเฝ้ารักเธอ แล้วคุณก็แวะเข้ามาเพื่อปล่อยใช้เป็นอิสระ ตอนนี้ฉันเก็บรักไว้ ให้ใครที่พร้อมจะรักฉันจริง ไปซะเถอะนะเดินออกประตูไปซะกลับไปซะเถอะเพราะฉันไม่ต้อนรับเธออีกต่อไป ไม่ใช่เธอเหรอที่ทำร้ายฉันด้วยการจากลา คงคิดสินะว่าฉันจะแตกสลาย คิดว่าฉันจะนอนตายแดดดิ้นไม่หรอกไม่ใช่เลยฉันอยู่ได้
I will survive
ฉันอยู่รอด
ค่ะ
ตราบเท่าที่ฉันรู้วิธีที่จะรัก
ฉันรู้ว่าฉันอยู่ได้เพราะต้องดำเนินชีวิตต่อไป
นั่น ท่านผู้ชมสาบานกับผมไหมว่าท่านผู้ชมคิดถึงใคร นี่ยังมีอีกเต็มเลยนะ
<laughs>
น้องไบรท์ ใช่ไหม
ค่ะใจ
แต่เป็นภาพที่หลายคนก็อย่างที่บอกนะ
Oh no not I I will survive ร้องอย่างนี้วะคะ <laughs> พี่เขาหัวเราะ <laughs> ลองดูลองดูค่ะว่าใช่ไหม
มันเป็นความบันเทิง ท่านผู้ชมทานข้าวอยู่ไหม สายแล้วยังทานกาแฟกับไข่ดาวขนมปังหรือเปล่า
<laughs>
น้องไบร์ทจัดไปสิ
อืม
ไม่กล้า คือ
ต้องมาคลอคลอไหมถ้าคลอคลอมันจะปลิวอะคะ
คอเบาๆเร็วแล้วเสียงน้องไบร์ทจะชัดมาก
คอเบาๆคอเบา
น้องไบร์ทร้องเร็ว
ๆค่ะ อ่ะเมื่อกี้เพลงไปถึงไหนแล้วนะ น้องได้ท่อนเดียว I was 45 could never like <laughs> but it's been so many
เบาสักนิดหนึ่งเดี๋ยวโดนเปลว
มันร้องไม่ได้ I learned how to
ดังๆสิ
so you are back from outer space <laughs> I just want
คือจริงๆยอดไลค์เยอะเพราะว่าคนเนี้ย
<laughs> ไม่ใช
เนื้อ่หาไม่ใช่เป็นหลักหรอกคนเนี้ย พรุ่งนี้จะเสร็จไหมอ่ะ
เดี๋ยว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 
น้
ถึงท่อนไหนนะคะ
องจะเอาเรือดำน้ำจากที่ไหนคะ
มันยากมันยาก อ่า Just turn around now cause you are not welcome anymore.
Who <laughs> ตองไม่ทัน And I, oh no, not I. I will survive.
นี่ อ่ะท่านผู้ชมจัง ตุงตอง
I know will stay.
ฟังแล้วเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่อนฮุกก่อนค่ะ Survive. I will survive. Hey hey นี่แหละ ใช่เลยค่ะ
เป็นบรรยากาศคือมันก็ไม่คาดคิดจะได้เกิดรวมตัวกันขนาดนี้ใช่ไหม่
ใช ใช่ค่ะ
อ่ะ